ขนาดพวกเดียวกันยังเอือมละอาครับนะปิยบุตรยังเอือมละอาบอกโอ้โหดูสสรุ่นใหม่นี่อภิปรายแล้วผมเอือมละอามากนะต้องมานั่งอ่านโพยอ่านอะไรกันผมเนี่ยไปนั่งดูสสรุ่นเก่านะสสแบบเป็นขุดเทปรุ่นเก่ามาดูนี่โอ้โหสสนี่เขาอภิปรายกันไม่ต้องมีโพยเลยนะ นะแต่สสรุ่นใหม่นี่มันต้องมานั่งอ่านโพยกันโอ้แถมอ่านโพยก็อ่านโพยผิดๆถูกๆอีก <laughs> อ่านโพยตัวเลขนะขนาดอ่านโพยตัวเลขยังผิดอะคิดดูสินะ อ่านโพย786เอ้ย768เอ้ย7,000เอ้ยขอประโทษขอประทานโทษค่ะท่านประธานค่ะขออภัยโทษค่ะนะขอปืนขอเลื่อนสไลด์ค่ะเอ้ย7,000 100 7,000 หมื่น <laughs> เห็นแล้วมันน่าสมเพชเวทนา ขนาดอ่านโพยยังอ่านผิดแต่คิดดูสิครับท่านผู้ชมอะนะมึงยังอ่านไม่ออกอ่ะมึงจำตัวเลขผิดๆถูกๆอ่ะ โอ้ คนรุ่นสมัยก่อนเนี่ยนะเขาอภิปรายกันนะโอ้โหนะครับเขาไม่ต้องดูโพยเลยอภิสิทธิ์อ่ะอภิปรายเฉาะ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 ใช่ไหม นะครับเสียดายจริงๆคนคุณภาพสมัยก่อนนะ ท่านสสสมัยก่อน แต่พอสมัยนี้ปั๊บคุณภาพก็ลดลงลดลงลดลง นะตามเขาเรียกว่าตามอะไร ตามคุณภาพคนที่เลือกมาเนี่ยก็คนที่เลือกมามันคุณภาพแบบนี้ก็ได้สสแบบนี้แหละ นะ นี่เห็นไหมขนาดปิยบุตรยังบอกเลยโอ้ยไม่ไหวไม่ไหว นะฮะนี่ขนาดอาจารย์ป๊อกนี่อาจารย์ป๊อกเขาเรียกว่า ต้นฉบับนี่เนี่ยแต่อาจารย์ป๊อกก็ไม่น่าไปว่าใครหรอกครับ <laughs> เพราะตัวเองยังเอาไม่รอดตัวเองยังโดนตัดสิทธิ์นะ ถ้าอาจารย์ป๊อกไปโดนตัดสิทธิ์นี่อาจารย์ป๊อกนี่ก็ได้ เข้าไปสภาแล้ว นะเพราะอาจารย์ป๊อกนี่ก็หมกมุ่นอยู่แต่กับการนะสถาบันนี่แหละนะ ไม่งั้นไอ้ธนาธรอาจารย์ป๊อกไอ้ช่อนี่ก็ได้เข้าไปสภาแล้ว นะครับไม่ต้องไปว่าเขาหรอก นะก็มันเป็นผลผลิตของอาจารย์ป๊อกไม่ใช่เหรอนะคนพวกเนี้ย นะ ไปยุยงเด็กปลุกปั่นเด็กให้เลือกคนแบบนี้มาก็ต้องทำใจนะ นะครับจะโหจะมาหาคนแบบเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวคนพวกนี้ก็ต้องโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองแล้วก็ไม่เหลือใครละครับต่อไป ไอ้พรรคส้มอ่ะ นะคนรุ่นใหม่ต่อไปก็ไม่เหลือใครแล้ว นะ เดี๋ยวก็โดนตัดสิทธิ์กันหมดแล้วไอ้พิธาเดี๋ยวก็โดนเหมือนกัน นะครับใครเจ๋งๆอ่ะไอ้เจี๊ยบอะไรอ่ะใครที่ว่าเจ๋งๆอ่ะจะโดนตัดสิทธิ์กันหมด นะ นะครับเดี๋ยวสักพักเอาเด็กป.2 มาอ่าน มาอภิปรายนะคือคนพวกนี้มันชอบแบบ ชอบอ้างคนรุ่นใหม่นะ แต่คนรุ่นใหม่นี่คือแบบโอ้ไม่ไหวอะแต่ละคนเอาสสรุ่นเก่าดีกว่าเนี่ยหมอวรงค์เนี่ยเห็นไหม อภิปรายจำนำข้าวอะเห็นไหมโอ้โห นะโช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 ะแต่ละอันนะครับไม่ชอบกัน นะ ชอบคนที่แบบอภิปรายไม่เป็นพูดตัวเลขก็ผิดก็ถูก นะ ใครบอกว่าหมอวรงค์สอบตกอ่ะแกเคยสอบได้ มาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว นะเคยอภิปรายเรื่องจำนำข้าวจนยิ่งลักษณ์ต้องติดคุกไปแล้วต้องหนีไปแล้วเนี่ยจนบุญทรงต้องติดคุกเนี่ย นะ คนอย่างหมอลงเนี่ยนะโอ้ ดีๆกันไม่ยอมเลือกนะครับก็อย่างว่าแหละนะคนรุ่นใหม่นะมันก็เป็นไปตามเทรนด์ตามยุคสมัย นะครับ เป็นไงล่ะตามยุคสมัยไหมล่ะสมใจไหมล่ะคนรุ่นใหม่อะนะอภิปรายแต่ละอย่างโอ้ แถมยังอภิปรายผิดสภาอีกนะ เห็นนะวิโรจน์เต้นไหม <laughs> สภาพแต่ละคนที่เลือกกันมา
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ